Is call my name, I'm yours to tame in the middle of the night.
เอาละครับก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องสกิลโกงแต่กลับถูกมองว่าไร้ค่าจึงถูกขับไล่นะครับผม ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย ฉันไม่อยากให้เธอตาย จึงใช้ปลอกคอพันธะวงนี้ ถ้าสาบานว่าจะเป็นพวกพ้องของฉันแล้วก็ ฉันก็จะช่วยแกได้แน่นอน ได้สิตราบใดที่คุณยังไม่ลืมจิตใจ ที่เมตตาต่อร่างที่จวนตายนี้ อะ อะไรนะ วิชาแปรธาตุงั้นเหรอ หมายความว่ายังไง ผู้กล้าที่ได้รับอัญเชิญมาจากต่างโลกต้องมี skill ที่ใช้ต่อกรกับจอมมารสิ โซระเอ๋ย unique skill ที่ทรงพลังเจ้าก็ไม่มี แล้ว skill ที่มีเพียงหนึ่งเดียวก็ยังเป็นแค่วิชาแปรธาตุงั้นเหรอ ทำไมพวกไร้ค่าพรรค์นี้ถึงติดมากับการอัญเชิญผู้กล้าด้วย เออ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ทั้งนั้นก็อัญเชิญมาตามใจชอบเองไม่ใช่เหรอ เหรอ skill วิชาแปรธาตุมีแยกย่อยด้วย ประเมิน ก่อร่าง สังเคราะห์ แยกส่วน แปลงโลหะ สกัด แบบนี้เหรอ skill ประเมิน ซาโตะ อากิระ skill unique ผู้กล้า เห็นชื่อของคนอื่นๆ แล้วก็ skill ด้วย หมอนี่เป็นพวกกระจอกเหรอ ยามาโมโตะคันจิ skill unique เทพทำลายล้าง งี้นี่เองเป็น skill ตามชื่อเลยสินะ ทานากะ นานะ skill unique แม่มด จริงอะ ตลกจัง ไม่มีทั้ง skill unique หรือ skill ที่ใช้ได้เลย น่าสงสารจังนะคะ โนโนโมระไม unique skill สตรีศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะ ไม่สิ ใน skill วิชาแปรธาตุมันมี skill อื่นอยู่ด้วยนะ ราชา ผมมีเรื่องอยากเสนอครับ ถ้าพวกเราถูกรวมตัวมาเพื่อปราบจอมมาร สิ่งที่จำเป็นก็คือความผูกพันกับผู้มีพลังแข็งแกร่งด้วยกัน แต่ว่าน่าเสียดายที่โซระคุงมีพลังไม่สมกับพวกเรา แบบนี้ก็คงเกิดปัญหาในการประสานงานของปาร์ตี้ ฮะ ดะ เดี๋ยวก่อนสิ เออ ก็นั่นสิ พวกกระจอกที่ต่อยตีก็กาก กีฬาก็กาก มันไม่สมควรอยู่หรอก อึก ตัวตนของเขาเป็นอันตรายกับทุกคนครับ และออกจากปราสาทไปน่าจะดีที่สุด หืม แต่ว่าถ้าออกจากปราสาทไปมันอาจจะไปสร้างปัญหาก็ได้ กรูเอล ข้าไม่ต้องการเจ้านี่แล้ว ขอรับ ใช้ผลึกเคลื่อนย้าย ขับไล่ไปในป่าปีศาจซะ กะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กำลังถูกดูดเข้าไป อะ อึก อุ้ย ทั้งที่มีสาวสองคน แต่มีผู้ชายสามคน มันก็ยังไงอยู่ หมายความว่ายังไง หมายถึงให้หัดอ่านบรรยากาศบ้างไง อะไรค่ะ อย่าบอกนะว่า เพราะเหตุผลพันนั้น อย่ามา อย่ามาล้อเล่นกันนะเฟ้ย เจ็บไว้ ติดร่างแห ถูกอัญเชิญมาต่างโลกไม่ทันไรก็โดนขับไล่ โถเว้ย ทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้ด้วยเนี่ย แล้วที่นี่ที่ไหน ป่าเหรอ เคลื่อนย้ายพริบตามาจากสถานที่เมื่อกี้จริงๆงั้นเหรอ นั่นมัน นก คงไม่ใช่หรอกมั้ง ใช้ผลึกเคลื่อนย้ายขับไล่ไปในป่าปีศาจซะ ใช่จริงด้วย status อ้าว ใจเย็น ทำตัวให้โล่งๆ หน้าต่าง status จะออกมาเอง ใจเย็นก่อน ก่อนอื่นหาวิธีใช้ skill วิชาแปรธาตุนี้ ออกไปจากที่นี่ให้ได้ skill ประเมิน ชื่อเผ่าพันธุ์ คอกคาทิ แฮะ โถเอ้ย มันมีสัตว์ประหลาดพันนี้อยู่ในป่านี้ด้วยเหรอเนี่ย ว้า อ้า อึก โอ้ย แย่แล้ว ต้องหนี skill ประเมิน เหรอ ชื่อเผ่าพันธุ์ไวเบิร์น วะ ไวเบิร์น ตัวที่บินบนฟ้าเมื่อกี้น่ะเหรอ มะ ไม่สิ จังหวะนี้ต้องรีบวิ่งหนี เอ๊ะ โกหกใช่ไหม จะช่วยด้วย อะ ว่า อะไรกัน แสงสีฟ้า อ้าว ที่นี่ที่ไหนกัน ถ้ำจริงด้วย พื้นดินถล่มลงมานี่นะ อ้า กระดูกหัก สถานะผิดปกติ อะ สถานะผิดปกติ แผลฉีกขาด เพราะกระแทกตอนตกลงมาลดลงเรื่อยๆ แย่แล้ว เจ็บไว้ เลือดไม่หยุดไหลเลย แย่แล้ว แย่แล้ว เจ็บ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเราตายแน่ เจ็บ ยังไม่อยากตายต้องหาทาง อะไรวะ เสียงอะไรนะ skill ประเมิน ชื่อเผ่าพันธุ์ Goblin General Goblin General ถูกถล่มมาด้วยกันเหรอ เดี๋ยวที่สำคัญกว่านั้น skill ประเมิน ในกระเป๋านั่น สมุนไพรรักษาสมบูรณ์ รักษาสมบูรณ์ ถ้าใช้มันจะช่วยเราได้ไหมนะ เอาไงดี ยังไปเอาดีไหม ไม่สิ ถ้าเจ้านั่นมันสวนมา ตอนไปเอา เราอาจจะตายได้ แต่ว่าเราไม่อยากตาย ชื่ออาวุธ คาตานะภูเขา ของกอบลินเจเนอรัล เพราะงั้นเราก็ต้อง ฮึ รอดตัวไปที สมุนไพรรักษาสมบูรณ์รักษาได้ทุกอย่างเหมือนชื่อเลยแฮะ ต้องพกที่เหลือไปด้วยแล้ว รักษาทั้งแผลทั้งกระดูกที่หัก อีกอย่างเมื่อกี้เลเวลเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย เลเวลหนึ่งกลายเป็นเก้าสิบห้า เยอะไปไหมเนี่ย ถึงจะเจียนตาย แต่ Goblin General นั่นดูเหมือนจะแข็งแกร่งน่าดูเลยแฮะ แล้วก็นี่สินะ ศิลาเวท Goblin General ตอนที่ออกมาจากปากเจ้านั่นตอนตาย เราตกใจแทบแย่ นั่นมันอะไรฟะนะ ในกระเป๋ามีศิลาเวทอันอื่นอยู่ด้วย ศิลาเวทออกคิง มีวิธีใช้อะไรไหมนะ ถ้าเป็นในเกม ถ้ากดใช้งานก็จะรู้ได้ทันที อุปกรณ์ศิลาเวทออกคิง ศิลาเวทกอบลิน สมุนไพรรักษา ใช้ย้ายทิ้ง มี skill อะไรที่ใช้ได้ไหมนะ แยกส่วน ไม่สิ skill สกัด แบบนี้ละเป็นไง เหวอ เรียนรู้ skill พลังช้างสารของออกคิง เรียนรู้ skill อาชูราของ Goblin General สำเร็จไปได้สวย ไหนไหน เออ พลังข้างสาร เพิ่มพลังโจมตีเป็นสามเท่า ในช่วงขณะหนึ่งสามเท่า แล้วอาชูราล่ะ skill อาชูรา ฟันอย่างนับไม่ถ้วน ด้วยอาวุธในชั่วพริบตาเหรอ สุดยอดเลยแฮะ ศิลาเวทเรียนรู้ skill ได้ง่ายๆ ขนาดนี้เลย ไม่สิ ที่เรียนรู้ skill มาได้อย่างง่ายๆ ก็เพราะมี skill วิชาแปรธาตุเหรอ เจ้ามันไร้ค่า มีประโยชน์ขนาดนี้ทำไมถึงถูกปฏิบัติเป็น skill ไร้ค่ากันล่ะ แต่ว่าเท่านี้ status ก็เพิ่มขึ้นแล้ว ได้รับ skill ที่ใช้ได้ งั้น ถ้าถูกตัวแบบคอคาทริเมื่อกี้ไล่คือก็คงทำอะไรได้แล้วล่ะ มั้ง เหวอฮะ วะ วะ หาอะไรนะเมื่อกี้ เคลื่อนไหวได้เวอร์มาก เป็นผลมาจากเลเวลที่เพิ่มขึ้นเหรอ งั้นทำยังไงถึงจะหนีไปได้ ไม่สิ ในป่ามีแต่ monster พันนี้เต็มไปหมด ทั้งที่ได้พลังในการต่อสู้มาแล้ว หนีออกไปจากที่นี่อย่างเดียวไม่ได้หรอก ใครมันจะไปยอมตายในที่แบบนี้กันล่ะ เราจะต้องอยู่รอด ออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้ ได้เวลาแมตช์แก้แค้นแล้ว ไอ้ไก่บ้านี่ โถเว้ย มีเกล็ดกันไว้เหรอ ว่าแต่ทำไมเป็นไก่ถึงมีเกล็ดได้ล่ะ เจ้านี่ แต่ว่าถ้างั้นแล้วก็ skill อาชูรา เยี่ยมการโจมตีต่อเนื่องของอาชูราเข้าอยู่ เราจัดการมันได้แน่ อ้า ฮะ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น งู มีอีกตัวด้วยเหรอ ไม่สิ หางของเจ้านี่ อะไรกันฟะนะ ยะยา สกิลพลังข้างสาร เจอนี่หน่อย เป็นไง ฮะ แย่แล้ว เหรอ อะไรกัน ลมมันพัดไปทางคอกคติ สกิลวายุคลั่ง คอมีดอากาศ นี่เป็นสกิลของมันเหรอ แย่แล้ว ที่แคบๆแบบนี้ ไม่มีที่ให้หลบแน่ โถเว้ย ถึงมีสมุนไพรแต่ถ้าโดนแบบนี้เรื่อยๆ ไม่ไหวแน่ สมุนไพรรักษาสมบูรณ์ เอาเป็นว่า ถ้ามันใช้สกิลเมื่อกี้อีก เราก็เป็นได้แค่เป้ายิง ต้องสู้กับมันในที่กว้างกว่านี้ และอยู่สินะ ถึงจะว่างั้น ถึงจะรักษาแผลด้วยสมุนไพรแล้ว แต่ถ้าไม่มีอาวุธเราก็ใช้อาชูราไม่ได้ ต้องคิดหาหนทางในการล้มมัน หือ อะไรนะ ทางนั้นมีแสงสีฟ้าสีฟ้าอยู่ โห สุดยอด มีหินเรืองแสงอยู่ทั่วทั้งผนังทั้งเพดานเลย ที่เห็นในถ้ำเปล่งแสงสีฟ้า สกิลประเมิน เป็นแสงจากหินแร่พวกนี้เองเหรอ หินแร่มิดริว หินแร่มิดริว เออ เป็นหินแร่ที่แข็งแรงและยืดหยุ่นกว่าเหล็ก จริงอะ สุดยอดเลยฮะ ไม่สิ อย่างนี้นี่เอง หินแร่ที่แข็งแกร่งกว่าเหล็ก ถ้ามีวัตถุดิบแบบนั้น ประเมินก่อร่าง สังเคราะห์แยกส่วน ถ้าเราใช้สกิลวิชาแปรธาตุแล้วก็ งั้นเราก็สร้างอาวุธได้นะสิ แย่แล้วมาแล้วเหรอ เร็วเข้า สกิลหลอม เอาความยาวพอๆกับอาวุธเมื่อกี้ แต่ว่า เร็วเข้า สกิลออกซิเดชัน เร็วขึ้นอีก สกิลกลั่น เอาให้แข็งกว่าเจ้านั่น สกิลขึ้นรูป ไม่แตกหัก เป็นอาวุธที่แข็งแกร่ง เร็วเข้า จินตนาการให้ออก ถึงอาวุธที่จัดการมันได้ สกิลก่อร่าง แข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น สกิลพลังข้างสาร สกิลอาชูรา เอ๊ะ เอ้า ไม่มีแรงเลย ทำไมล่ะ เอ็ม พี หมดเหรอ งี้นี่เอง พอใช้สกิลมากเกินไปแล้ว เอ็ม พี หมด จะเป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าเป็นระหว่างต่อสู้แล้วก็แย่แน่ ต้องระวังไว้แล้ว โอ้ เจ้านี่ เป็นอาวุธที่เราสร้างขึ้นมา จากสกิลวิชาแปรธาตุงั้นเหรอ ใช่สกิลไร้ค่าอย่างที่พวกนั้นพูดที่ไหน เป็นสกิลที่ใช้ได้เลยนี่นา วิชาแปรธาตุ ต่อสู้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ใช่สกิลไร้ค่าเลย คอยดูเถอะ ไม่ว่ายังไงเราก็จะต้องเอาชีวิตรอดออกไปจากป่าแห่งนี้ให้ได้
เอาละครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ